ท่านวิเชียรสุขสร้อยเลขานุ
นอผลิตภัณฑ์นะครับที่ได้แรงบันดาลใจมาจากกลุ่มชนชาติพันธุ์และก็วัฒนธรรมไทยแมวแฟชั่นนั่นเองนะครับ สวัสดีอย่างเป็นทางการอีกครั้งนะครับในวันนี้
ลำพูน ท่านรองผู้ว่าการจังหวัดแม่ฮ่องสอน ท่านผู้แทน วัฒนธรรม
ได้แก่จังหวัดเชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง และจังหวัดแม่ฮ่องสอน ผู้แทนธรรม ท่านสุดาวันหวังสุภกิจโกศลได้มอบหมายให้ดิฉันมาเป็นประธาน
สาม สอง หนึ่ง ปรบมือดังๆครับทุกท่านครับ บัดนี้งาน Lanna Expo สองพันยี่สิบสี่ บี ซี จี
ของจังหวัดเชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง จังหวัดแม่ฮ่องสอน และภาคีเครือข่าย สินค้า ซีพอต โอท็อป และ เพราะว่าเตาบ้านเฮาเป็นสาหร่ายที่จะต้องขึ้นในน้ำจืดที่สะอาดเตาอันอ๋อบ้านไหนนะ
ครับ
วันนี้นะคะเป็นการรวมตัวกันของกลุ่ม ภาคเหนือตอนบนหนึ่งนะคะ ได้แก่จังหวัดเชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง แล้วก็แม่ฮ่องสอนนะคะ ก็ในวันนี้ก็เป็นงาน Lanna Expo สองพันยี่สิบสี่ นะคะข่วงวัฒนธรรมล้านนาสร้างสรรค์ค่ะ เป็นการแสดงงานโชว์นวัตกรรมนะคะ แล้วก็จำหน่ายสินค้าทางวัฒนธรรมนะคะ ซึ่งจะมีพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งนะคะ ก็ขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะคะ มาจับจ่ายใช้สอยนะคะ ยิ่งตอนนี้ก็ใกล้เทศกาลปีใหม่แล้วนะคะ ก็อยากให้มาซื้อของขวัญนะคะ เป็นสินค้าทางวัฒนธรรมนะคะ ไปให้เพื่อนๆไปให้คนที่เรารักนะคะ เพื่อเป็นการส่งเสริมวัฒนธรรมไทยด้วยค่ะงานเนี่ยก็จะเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจก็คืออย่างที่เราทราบนะคะ เชียงใหม่เนี่ยเพิ่งมีอุทกภัยเนาะอ่าอันนี้ก็คือเป็นการช่วยให้กำลังใจสร้างขวัญกำลังใจให้กับพ่อค้าแม่ค้าผู้ประกอบการนะคะ ให้กลับมามีขวัญกำลังใจ แล้วก็ทราบมาว่าสองวันนี้ก็ขายดีมากเนาะค่ะ แล้วก็อากาศดีมากก็จะมีในส่วนของกาดสินค้า แล้วก็มีมีกาดของของกินเนาะค่ะ อาหารนะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ อยากเชิญชวนนะคะ มีพรุ่งนี้อีกวันค่ะ